ตุ๋นนายแหนะสูตรหลังวัดโสธรวัดวัดโสธรนี้ก็คืออยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หรือแปดริ้วนะ ก็เขามี ร้านเนี้ยที่ผมมากินเนี่ยเพราะผมจะกินผัดกะเพราเป็ด ฮันเน่ออนทัวร์เขาแนะนำมา จริงๆแล้วมันอยู่ ในซอยนะครับเลยจากทาง บ้านใหญ่ชัยยาสะสมทัพฮะเลี้ยวละเมิดมันเลี้ยวซ้ายเข้ามา ชื่อว่าร้านแน่เนี่ยถามคนก็ได้ครับ เอางี้เอาเบอร์โทรไปนะครับ เบอร์โทรอันนั้นอันนี้ออนทัวร์นะ เบอร์โทรของร้านในเนี่ยนะครับ มาไม่ถูกถามทางนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า มาไม่ถูกถามทางดูครับสำหรับรายการอาหารที่แนะนำนะครับ คือ ผัดกะเพราเป็ดนะครับ วันนี้เรามาดูว่า คนนครปฐมเนี่ยเขาผัดกะเพราเป็ดกันแบบไหนอร่อยหรือเปล่าครับ ผมสั่งผัดกะเพราเป็ดไข่ดาวสามชามครับ กินคนละชามครับ ถ่ายด้วยมือซ้ายกินด้วยมือขวา ผมกำลังจะเล็งดู เกาเหลาเป็ดอีกสักอย่างหนึ่งนะเกาเหลาเป็ดพะโล้ดีไหม
เอาเลยเลยได้เลยพี่สั่งเลย
อีกสักที่หนึ่งฮะ จะได้ซดน้ำร้อนๆนะครับ แล้วกินผัดกะเพราไปด้วยนะครับ
ที่เกาเหลาเป็ดกับเป็ดพะโล้ด้วยนะครับ เกาเหลาเป็ดพะโล้
ก็เหลาเป็ดตุ๋นน่ะ
อ่าเกาเหลาเป็ดตุ๋น
อ่าเป็ดพะโล้เป็ดตุ๋น มีเครื่องในไหมหรือมีแค่นี้เครื่องใน ใส่เครื่องในด้วยเด้อ จ้ะ ก็
ร้านนี้น่ารักเจ้าของร้านเป็นคนน่ารัก
แค่นี้ครับ
โปรโมทหน่อย
นี่ครับกำลังจะผัดกะเพราครับ ก็เดี๋ยวดูตอนจบเลยนะครับ เราไม่ก้าวก่าย การทำเขาก็จะใส่ถั่วใส่ไม่ถั่วใส่นู่นใส่นี่ตามสบาย
พี่ทำได้ด้วยนะขอดู
วิถีชีวิตของแต่ละที่การผัดก็ไม่เหมือนกันนะ
บอกตำแหน่งร้านยังมางงนะ
ผมให้เบอร์ไว้เลย
เออ
จะไม่งง
ได้
ภาคเผื่อใครที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ
ก็ช่วยฟังหน่อยนะครับภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงแต่พยายามที่จะสื่อสารให้ทุกท่านที่เป็น
จะได้ดูได้
ชาวต่างชาติได้เข้าใจ
เจ้าของร้านมาแล้วที่เนี่ย
First Bring egg to กระทะ
กระทะกระทะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดก่อน
ปิดเลยนะเสียงเสียงไม่มีคุณภาพปิด
ปิดเลยเหรอ เอาโอ้พักต่อดิโอ้ปิดทิ้งเลยเว้ย ขอทอดไข่เหรอ
โอเคครับ
อ้าวก็ไข่ดาว
ไข่
อ๋อ
ถูกครับ
ดาว
ผมผมเรียกว่าผัดกะเพราอ่าโอเคโอเคผมเรียกว่าผัดกะเพราโอเค
เดี๋ยว ดาวไข่ก่อน
โอ้ This is
อ๋อผมนึกไข่ดาว
this is how to fry the egg at ในเน็ต
อ่าภาษาอังกฤษฟังว่า
duck noodle or ใช่ไหม duck noodle โอเค
ไข่ไก่เปล่า
สุกอ่ะ
Grab the oil
แล้วเอาครึ่งนึงอ่ะ
over the egg.
พี่คือสุกฝั่งเดียวใช่ไหมพี่เสียสุกฝั่งเดียวหรือว่าไง
ข้างล่างกรอบแล้วครับพี่
ถูกหมดเลย
แล้วแต่แล้วแต่พี่อ่ะแล้วแต่พี่มาเลยที่พี่ทอดมา
ถูกสองฝั่งเลยผมอะถูกเลย
เอาสองฝั่งอ่าสองฝั่งเลยอ่ะ ขอขอสุกฝั่งเดียวก็แล้วกัน โอ้
สุกนะ
สองส่วนหน้าโอเค พริกแกงหมูอะไรภาษาอังกฤษ
ก็ chili and garlic พี่
โอเคป่ะ
โขลกรวมกันใช่ไหมพี่ เป็นกระเทียมกับพริก
จ้ะ
กดพริก ไว้
After that you put uh,
ไม่เป็นไรพี่ทนได้
duck meat and uh, duck liver. Put some water and น้ำตาล
จ้ะ
sugar
ดูรส
M S G optional black soy sauce นี่เป็น soy sauce only black black soy sauce oyster sauce โอ้พี่ก็พูดบ้างก็ได้โถช่วยกัน
พี่คันจมูกแม่เส้นทาง วันนี้ผมพามิสเตอร์ฮอตเซียชวนดังไป นครปฐมครับเดี๋ยวเลี้ยงเองมื้อนี้เลี้ยงบ่อยแต่ผมไปเชียงของผมกินไม่ยั้งครับผมบอก นะ
And the last one
ไอ้ที่ไม่แพงเราเลี้ยงมาถ้ามันแพงเราไม่เลี้ยง
basil.
อายครับเราไม่พลาดนะ พี่ชาไทย ไม่เรื่องเดียวพี่ต้องเก๊กนะเขาแกล้งหมดเลยตอนนี้แล้วเขาเข้าทางหมดเลย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ๋อ กะเพราเป็ดที่มิสเตอร์ฮอตเซียตามหาไม่รู้ว่าจะโดนใจหรือเปล่าแต่ถ้าไม่อร่อยนี่เจ้าของร้านไม่ออกนะครับคนจะเต็มร้าน คนเริ่มมาแล้ว โอ้หน้าตาใช้ได้เลย เอาเปล่าพี่เอาเลยพี่ตั้งแล้วผมปลาอยู่ โอเคเรียบร้อย
เอาอะไร ไม่เอาเลือด ไม่ใส่กระเทียมเจียว ไม่ใส่กระเทียม เอาเลือดไม่เอาก็ได้
เที่ยวเที่ยวสะใจนะครับ กินแค่นั้นไม่อิ่มครับ ขอเพิ่มหน่อย ผมสั่ง ผัดกะเพราเครื่องในเป็ดครับ ก็ เพิ่มมาอีกหนึ่งจานเป็นเครื่องในเป็ดผัดกะเพราล้วนๆนะครับ ไม่ต้องใส่ข้าวนะ
ทำได้ป่ะ
ก็ ใส่พริกลงไปครับ
เนี่ย เออได้เลย ได้ไหม ไม่ได้
พริกน้อยไปก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงครับ
เสร็จแล้ว อีกชิ้นหนึ่งลูก
เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องในเป็ดลงไป
นะ น้ำอะไร น้ำไม่มี น้ำหมด เขายังไม่มาส่งเลย
ก็จะใส่น้ำไปนิดนึงครับ จะได้ดู
ได้พริกไทยยัง
นุ่ม
ใส่พริกไทยด้วย
เสร็จแล้วก็ปรุง น้ำตาลทราย
ถุง
ซอสต่างๆ ซีอิ๊วดำด้วยครับ ไม่ใช่ เออ ซีอิ๊วดำ นิดหนึ่งครับ กะเพราครับ ก็แค่นี้ครับ ปรุงรสเรียบร้อย ก็จบมาเป็นผัดกะเพราเครื่องในเป็ดนะครับ เดี๋ยวไปกินพร้อมกันครับ น้ำนี่ น้ำนี่ ครับ ก็ได้เวลากินครับ แนะนำอาหารครับ อันนี้ผัดกะเพราเครื่องในเป็ดผัดใหม่ๆเพิ่งเสร็จเลยนะครับ แล้วนี่คือผัดกะเพราเป็ดนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเกาเหลาเป็ดสามอย่างร้านในเนี่ยนะครับ ต้องขอบอกหน่อยว่าเบอร์โทรที่ผมให้ไปเมื่อสักครู่นี้ผิดนะครับ เบอร์ที่ถูกต้องนะครับ คือเบอร์ใหม่ดังนี้ครับ เบอร์ใหม่นี่ก็คือเบอร์
ชิมเลยชิม
ศูนย์
กินเลยดู อร่อยไหมพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเบอร์อะไรวะ
ใส่เลย
นี่ครับ ศูนย์แปดสามห้าห้าเจ็ดห้าสามสี่ครับ ศูนย์แปดสาม ห้าห้าเจ็ดห้าห้าสามสี่นะครับ
ดูเด็ดที่น้ำซุปเลย
นี่ครับเป็นเบอร์ของนายเนี่ยครับ ก็ชิมครับ ทีนี้ก็เป็นแบบปกติของผมครับ คือ กินมือซ้ายถ่ายมือขวาครับ แล้วก็ผมว่ามันรู้สึกว่าควรจะมีน้ำปลานิดหนึ่งครับ ก็มีน้ำปลาพริกให้นะครับ น้ำปลาอย่างเคยบอกแล้วครับ น้ำปลาที่ใส่ตอนหลังเนี่ย มันจะเค็มคนละแบบกับใส่ตอนแรกนะ น้ำปลาที่ผ่านความร้อนเค็มคนละอย่างกันนะครับ ผมก็ชอบหยอดน้ำปลาสำหรับผัดกะเพราทุกอย่างหยอดน้ำปลาตลอด อืม อร่อยครับ นี่ครับข้างในร้อนๆ ตักเข้าไปเลยครับ โซะโซะโซะมาคลุกกับอันเดิมครับว่าของเดิมมันเริ่มเย็น คลุกครับ สำหรับการกินผัดกะเพราคลุกกะเพราให้อร่อยนะครับ ผมแนะนำว่าต้องคลุกข้าวครับ อาหารเผ็ดหลายๆอย่างเนี่ยเวลากินโดดๆเนี่ยไม่อร่อยครับ ให้ท่านคลุกข้าวไปเลยครับ เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เวลากินเนี่ยจะอร่อยมากขึ้นนะครับ ก็ผิดหวังครับ อร่อย อร่อยจริง ไข่ดาวครับ ไข่ดาวเนี่ย เวลาที่ทำเสร็จเนี่ยต้องกินเลยวันนี้ไม่ได้ผมไปเฉยๆทำนู่นทำนี่ซะไข่ดาวก็เลยเริ่มเย็นไปหน่อยครับ เพราะนั้นเนี่ย ผมก็จะเพิ่ม ความร้อนให้ไข่ดาวโดยการใส่เป็ดลอยหน้าอย่างนี้ครับ โปะด้วยข้าวหน่อยนะครับนี่ผมยังไม่ได้แตะน้ำซุปเลยนะครับน้ำซุปมันยังร้อนอยู่ครับนี่ครับสามอย่างพร้อมๆกัน อืม อร่อย อร่อยครับ ครับ
พี่กองเชียร์สละ
นี่เกาเหลาเป็ดครับมันก็ไม่หมด
ผมกินแต่น้ำผมให้ขาพี่ พี่ดึงโชว์หน่อย
นะ
เอามือหยิบดึงเลย
เอาซุปมาครับ
มีน้ำซุปต่างหากรสชาติไม่เหมือนกันนะลอง
เอาเหรอ
อืม
เป็นซุปอะไรซุป
น้ำซุปน้ำซุปเป็นข้าวนี่แหละ
อ๋อซุปอืมอย่างนี้น่ากินนะ
น้ำซุปเป็นข้าว หัวซดนี่ถ้วยไหม
เดี๋ยวเขาให้อูให้ผมช่วยพี่
เนี่ยเดี๋ยวพี่เอาอ้วกก่อนเลยพี่เคยกินละ อยากให้อูชิม
จริงเหรอ กูมันจอมกินซุป
เออไม่เหมือนกันจริงนะพี่นะ
ไม่เหมือนกันออกเปรี้ยวหน่อยต้องเราแต่ไม่รู้ว่าคนชอบไงไม่รู้
ซุปแบบต้องร้อนๆถึงอร่อย
ครับ
อืมอร่อยครับ อร่อยจริงครับ แรกเลยผมกิน น้ำซุปนะครับ เกาเหลา ที่แรกร้อนแต่ตอนหลังนี่เริ่มน้ำมาเริ่มเย็นหน่อย อืม ซุปอีกแบบหนึ่ง ใส่อะไรบ้างเนี่ย เตรียมเจียว
ซุปน้ำซุปบ้างครับอันนี้ เคยกินทีจำรสไม่ได้รู้สึกว่าเปรี้ยวกว่า
โอ้ซุปโคตรอร่อยเลยซุปอร่อย
มันจะไม่เหมือนน้ำเกาเหลานะไม่
อืมซุปอร่อยจริง
เปรี้ยวๆ
เหมือนเกาเหลามันจะ
นี่มีมีมีลืมเกาเหลานะครับงานนี้
หนึ่ง ลืมเกาเหลา น้ำซุปก็จะแบบ
เกาเหลาไปเก็บก่อนครับ
<laughs>
วางไว้ตรงนี้ คืออะไรเราอร่อยเราก็ต้องกิน
ออกเปรี้ยวๆนะ
เออซุปก็อร่อยดีนะ
อ่า
ซุปอร่อยจริง
ใช่ครับ
อันนี้ไม่มีใครกินกับผมเลยผัดเนี่ย
กินรับรองรอพี่ไง
รอพี่เปิดเฉย
รอพี่เปิดอะเปิดแล้วก็จะตาม
เปิดไปหลายรอบแล้ว
นี่มานครปฐมนี่มาหาแน่ทัวร์นี่เลี้ยงหมดนะโดยเฉพาะสาวๆนี่เลี้ยง เลี้ยงยิ่งกว่านี้อีก ไปกินโปรตีนมากลับดึก
ครับ
กูเล่นนะอันนี้คือผมคุยกับฮานะคุยกับฮาเพราะพี่ฮอสเซียฮอสเซีย
อร่อยครับ
อืม
ซุปอร่อยนะ
อร่อย
ซุปก็ใส่มั่งอ่ะ
พี่นี่แน่บอกผมหน่อยครับว่าใส่อะไรบ้าง
อร่อยมั้ย
นี่เจ้าของ
นี่
ซุปเดี๋ยวต้องแม่ครัว
แม่ครัว
แม่บ้านแม่บ้านแม่บ้าน
แม่บ้าน
มันจะแปดริ้ว
พี่บอกสูตรน้ำซุปแล้วบอกบอกน้ำซุปว่าใส่อะไรบ้างได้ไหมครับ
บอกได้เปล่า
บอกได้เปล่า
คร่าว
คร่าวๆนะครับเชิญไปพี่จะได้เห็นหน้าด้วย น้ำซุปนี่ใส่อะไรบ้างครับ
อร่อยดี
ใส่น้ำกระเทียม
เปรี้ยวๆนี่มีกระเทียมดองป่ะ
เยี่ยมดองครับ
อ๋อที่เด็ดคือกระเทียมดองนี่เอง คือซุปใส่กระเทียมดองนี่คือผมว่าโหเด็ดเลยนะ ผมก็คิดตั้งนานมันเปรี้ยวอะไรนะครับ
โดยหลักๆก็กระเทียมดองกับกระดูกหมู
อืมครับ เพื่อนๆถ้าเกิดมีโอกาสไปลองทำนะครับ เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่ามาเข้ามาถมเดี๋ยวแวะร้านแน่ๆเลยผมว่าไม่ผิดหวัง
อืม
แล้วก็ผัดกะเพราเนี่ยให้สั่งเป็นจานอย่างนี้ต่างหากนะครับมันจะได้สะใจครับ เนี่ยกินอย่างนี้ครับคลุกข้าวไปอร่อย สุดยอดจริงๆ อืม
ผมเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าแต่ผม พี่อะ โอเคเดี๋ยวหน้าเจสิบไปครับเจสิแฟนคลับเรื่องเจสิบตามผมนะครับอันแน่ตัวนี้แน่นอนออนไลน์นะไปดูโลโก้ก่อนนี่นี่เข้าไปเว็บนี้ก็ได้
อืม อร่อย
YouTube slash อันแน่ทัวร์อย่างนี้มีเอสตัวใช้ได้เลย สาวๆที่ติดตามน้องอู๋ติดตามผมด้วยนะครับ <laughs> กับพี่แอไปละ
น้องอูนี่มีแต่สาวๆอ่ะ
เออ ไม่ยกเยอะ
อุ้ยพี่พูดอย่างนั้น
ไม่ยกอู่เยอะมาอ่าอันนี้มาเอามุมมุมมุมผมมั้งมา
ได้กินสบายๆครับ
อ้าว
ผมยอมรับว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยสำหรับผมนะอร่อยจริงๆนะครับผมเป็นคนที่ชอบกินเป็ดอยู่แล้ว
ไป
แล้วผัดกะเพราเป็ดเนี่ยเราไม่ต้องออกแรงเคี่ยวเยอะ เราแค่ขบเบาๆมันก็ออกแล้ว อืม โดน ผมไม่ผิดหวังครับ ผมชอบมากอร่อยจริงครับ คือพูดไงล่ะ ตอนผัดก็คงใส่น้ำลงไปเพื่อทำให้มันแบบ ให้มันไม่ไม่แข็งอ่ะอร่อย
มาโอมา
ยอดครับ แต่เครื่องในชุดนี้ไม่มีกลิ่นไม่อะไรพวกนี้นะ เป็นพวกตับ อร่อยครับใช้ได้เลยครับสุดยอด อืม เนื้อขาดข้าวไปคำหนึ่งจะอิ่มแต่ไม่เป็นไร
นี่ข้าวผมอะ
ผมไม่พอแล้ว
เอาไหม ผมไม่ได้แตะแล้ว
เอาไว้พอเคยกินไหมเคยเป็นไหม
ไม่เคยอ่ะ
คือกินเสร็จแล้วมันแบบขาดไปคำเดียวอิ่ม
อิ่มก็ยังไม่อิ่มสุดที่
อืม
<laughs> ยังไม่อิ่มสุดที่
อืม
น้ำน้ำน้ำตามไป
คือ เดี๋ยวนะตามตอนจบ
น้ำตามไป
คือแบบ คือเวลากินข้าวกันหลายๆคนนะตอนอยู่บ้านนะบางบ่อ แม่มีลูกหลายคนก็กินกับก็
เริ่ม
แม่มีลูกแปดคนเวลานั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ย หม้อข้าวก็อยู่นอกวงอยู่ไกลๆหน่อย พอกินอิ่มแล้วเนี่ยก็ขี้เกียจไปตักใหม่ ก็ใช้มุกเดิม ขาดอีกคำเดียวอิ่ม ก็ตักของพี่พี่ชายมาพี่สาวมากิน ก็ทำให้ครับความสัมพันธ์ในครอบครัว แบบนี้ครับ โตขึ้นมาพี่น้องก็สามัคคีกัน
จานเจิญไม่ต้องล้างแล้วมั้งเนี่ย
ไม่เหลือข้าว
อร่อย
อ่ะสูตรเดิมครับน้ำซุป
คุณไม่กินน้ำซุปเหรอ
หมดแล้ว
หาซื้อของ
อิ่มอย่างเงี้ย โอ้ผมไม่ไหวอ่ะ นี่คือกินเยอะแล้วนะกลางวันนี้งดข้าวเลย
อิ่ม อันนี้ไม่หมดไม่เป็นไรกันนะไม่ว่ากันเพราะว่าเจออะไรที่อร่อยกว่า
อืม ทุกคนนั่งรถมิวเซียกินน้ำไว้จะหมดไหม ป๊าบใครจะไปเชื่อ
อิ่มสุดที่
ได้คำนี้แล้วนะอิมสถิต
ขอบคุณที่ติดตามชมครับก็คลิปนี้ก็ได้อู มาถ่ายให้กับฮันเน่ผมก็กินสบายๆ จริงๆกินได้อีกแต่ว่าวันนี้เรามีโปรแกรมนะครับ ต้องไปกินข้าวกับแม่หรือเปล่าแล้วก็ต้องไป
ซื้อไอ้โง่
ตากปลาซื้อไอ้โง่ตอนบ่ายเนี่ยกินข้าวตอนเย็นกับข้าวบ้านผมมันจะเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย มื้อนี้คือกินแค่นี้เลยแล้วกินอีกทีหนึ่งตอนเย็น
เออ
ให้มันอร่อยสะใจไปนะครับขอบคุณที่ติดตามครับก็ร้านในแหน่นครปฐมนะครับ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้อร่อยแน่นอนครับ นี่ครับฮันเน่ออนทัวร์แฟนคลับฮันเน่ก็กดก็ติดตามผมด้วยนะ
แฟนคลับพี่ออสเซียติดตามผมด้วยนะรู้ว่าสู้แฟนคลับสู้ไม่
ของอูด้วยครับ แม่ยกต่างๆครับสาวๆนะ
สู้ไม่ได้
นะครับพี่แหน่ครับยังนั่นครับ
พี่แดงมองกล้องเลยครับพี่